สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ มาดูช่างทวีทำผนังเตียงด้านข้างครับ นี่ครับเป็นเตียงขนาด 5 ฟุตครับเป็นเตียงกล่องครับ วิธีการทำข้างครับ เนี่ยครับเข้ากรอบใส่สลักนะครับ ใส่เดือยครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะบังใบลิ้นเนี่ยครับเนี่ยครับเราไม่ใช่เอามาตีชนนะครับ วิธีทำแต่ละช่างไม่เหมือนกันครับ บางคนก็ใช้วิธีการชักล่อง เนี่ยครับเข้าลิ้นแบบนี้ครับ เข้ากรอบครับ บางคนก็ใช้วิธีการบังใบแล้วก็เอาไม้มาตีติดครับ การตีติดกับใส่ลิ้นแบบนี้เพื่อนๆว่าแบบไหนดีกว่ากันครับ นะครับแบบนี้จะแน่นมากครับ เพราะว่า เข้าทั้ง เดือยแล้วก็ลิ้นครับ อัดแบบนี้เลยครับ ผนังเตียงด้านข้างครับ พอเราใช้ไม้หนาได้ไหมได้ครับ ไม้หนาต้องแผ่นใหญ่หน่อยครับ ถ้าแผ่นใหญ่ ราคาแพงมากครับ และก็หนักมากด้วย ถ้าใช้ไม้ขนาดเล็กก็ถูกครับ แต่รอยต่อจะเยอะครับ เราใช้ไม้บางทำกับกรอบ หน้าสี่ ก็มั่นคงแข็งแรงครับ และก็ทำให้ต้นทุนถูกลงมาครับ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ครับทำจากไม้สักครับ ไม้สักถูกต้องตามกฎหมายราคาก็จะแพงครับเนี่ยครับเข้ากรอบเสร็จแล้วก็เข้ากรอบ ข้างที่2ครับแผ่นที่2เตียงหนึ่งหลังจะมีด้านข้างด้วยกัน2แผ่นครับแล้วก็ท้าย1หัว1ครับรวมเป็น4ชิ้นครับเวลาส่งให้ลูกค้าก็จะเป็น4ชิ้นครับ ค่าส่งแพงมากนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆยิ่งแพงครับหลังหนึ่งเกือบ 3,000 เลยครับ แต่ถ้าไปส่งเองได้ครับ เช่น กรุงเทพขอนแก่นนะครับ ไกลสุดนะครับ เชียงใหม่อะไรแบบนี้ครับ สั่ง2ชิ้นขึ้นไปส่งให้ได้ครับ แต่ถ้าชิ้นเดียวเราก็ใช้ขนส่งเหมือนกันครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายไปแต่ละเที่ยว 5-6 พันมันก็ไม่ไหวครับกำไรเตียงหลังหนึ่งได้ไม่เท่าไหร่ครับ ช่างเขาคิดค่าแรง ก่อนที่จะ บวกค่าไม้แล้วก็บวกค่าแรงครับ ต้นทุนก็ได้ค่าแรงวันละประมาณ600 บาทครับ2คนผัวเมียครับ เนี่ยครับทำ1อาทิตย์เสร็จครับ ค่าแรงก็ประมาณ 3-4 พันบาทครับ มันก็ แพงไหม ผมว่ามันก็เหมือน ค่าแรงทั่วไปเขาแพงกว่านี้เยอะครับ พวกเราใช้แรงงานอยู่กับบ้านครับ พอได้ค่ากับข้าว เลี้ยงครอบครัวก็พอแล้วครับ นี่ครับการเข้าลิ้นครับ เพื่อนๆบอกว่าแพงจริงๆก็อย่างที่บอกครับวิธีทำมันยากครับ ใช้เวลาทำหลายวัน วัตถุดิบราคาค่อนข้างแพงครับ แล้วก็ไหนจะค่าสีอีกครับ ค่าขนส่งอีกที่ไปส่งครับ มันก็แพงราคาก็สูงครับ แต่เฟอร์นิเจอร์ เนี่ยครับกว่าจะทำเสร็จก็นานครับ วิธีการทำครับเนี่ยครับเข้าเดือยครับ แน่นมากครับ ไม่ใช่เข้ากันแบบหลวมๆนะครับเนี่ยครับใช้วิธีการตอกเข้าไปครับ วิธีการตอกก็ต้องเข้าใจตอกด้วยนะครับตอกสุ่ม4สุ่ม5ก็แตกหมดครับเนี่ยครับค่อยๆไล่ไปครับ ช่างเขาก็คำนวณมาความยาวได้แล้วครับเขาก็ใส่เลยครับ ถ้าขับมาก็ต้องแต่งครับต้องออกมาแต่งครับถอดเข้าถอดออกครับกว่าจะเสร็จครับ เนี่ยครับใช้เวลา1อาทิตย์ครับ หรือใครทำไวกว่านี้ก็มีนะครับบางคนก็ทำ3วันเสร็จก็มีครับ ฝีมือดีไหมเขาก็ดีนะครับบางคนเขาเร็วครับแล้วแต่ความเร็วความช้าแต่ละคนครับ วิธีทำแต่ละช่างไม่เหมือนกันครับ นี่ครับเข้าเดือยลงลิ้นให้อย่างดีเลยครับแน่นหนามากครับ โดยช่างทวีครับมือทำเตียงโดยเฉพาะครับนี่ครับ ใครสนใจก็สั่งได้ครับ5ฟุต6ฟุต3ฟุตครึ่งครับรับทำตามออเดอร์นะครับไม่มีวางขายในท้องตลาดครับ แล้วก็ไม่มีวางขายหน้าร้านครับเพราะว่าต้นทุนมันแพงเนาะจะมาทำมาวางอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ได้ครับใครสั่งถึงจะทำครับ ทำมาวางไว้มันก็ ต้นทุนก็จมครับเราก็ไม่ค่อยมีเงินหมุนนะ เพราะว่าทำไปอย่างที่บอกครับมีกำไรหลังหนึ่งก็ประมาณ 3,000-4,000 บาทครับค่าแรงช่างครับ เนี่ยครับ กว่าจะเสร็จได้ก็ใช้เวลาหลายวันอย่างที่บอกครับถ้าทำคนเดียวนี่ก็บอกเลยว่า10วันจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ยครับ ความละเอียดครับของช่างครับเมื่อเราเข้ากรอบเสร็จแล้วเราก็เจาะนะครับเราต้องรวบรัดตัดคลิปครับเพราะมันยาวมากครับเนี่ยครับเจาะเข้าเดือยครับ เดือยก็สลักเป็นไม้ครับนี่ครับด้านละ2ตัว ผนังเตียงหนึ่งข้างนี้ก็เจาะรวมๆกันก็ ด้านละ10รูครับเพราะว่ามี เขาเรียกลูกขั้นเนี่ยแบบนี้ครับ5ลูก ด้านละ2ตัวครับเจาะครับ ตรงกลางเราก็ใส่ด้วยนะครับ ใส่สลักด้วยครับ วิธีการทำครับวันนี้มาถ่ายคลิปเก็บภาพให้เพื่อนๆมาดูเลยครับคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ 5-6 นาทีครับเนี่ยครับข้าวสลัก ยังไม่ใช่เสร็จแค่นี้นะครับไหนจะหัวอีกท้ายอีกนะครับนี่คือผนังด้านข้างครับพื้นเตียงอีกคานอีกงานเยอะครับเพื่อนๆครับกว่าจะได้ครับเมื่อเสร็จเป็นแผ่นแล้วเราก็มาตัดหัวให้ได้มุมฉากเท่ากันครับความยาวเท่ากัน เนี่ยครับ ผนังเตียงด้านข้างครับวันนี้มาถ่ายทำวิธีการทำผนังเตียงด้านข้างให้เพื่อนๆได้ชมกันครับขอบคุณทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ